หมูดาว หมูดาวจะเจิมรถให้ข้าวหอมนะฮะ เยอะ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 
โอ้น้องดาวเจิมรถได้ข้าวหอม
เยอะรักหนู
เร็วเร็ว
พ่อขอรีจักหนู
ขอบคุณสำหรับรถสกูตเตอร์นะจ๊ะ
ใครจะคุตเตอร์คะ
ฟังนี่
เฮ้ยโอ้โหยกสูงมากครับ ยื้อนี่ท่านี่แหละ เออคิดดิดกระเด็นนะ
ให้เขาพูดเดียวให้เขาพูดเดียว ไม่ได้ยัง
สวัสดีค่ะ เอาคันไหน โอ้ยเบิร์กายเนียนแล้วหนูจะขี่ได้ไหม เดี๋ยวเราต้องถอดกุญแจนะฮะ ระวังมันล้มระวังล้มระวังล้ม
อุ้ยได้อยู่เพราะว่ามันมี
โอ้โหเมียนไปเลย ถ้าหนูเอาคันนี้ หนูไม่ได้จักรยานให้แม่ซื้อแม่แหลนซื้อจักรยานให้โอเคไหม
จะขี่ได้ไหม
ป๊าดติโถเอาเถอะยึดกุญแจไว้สิไปเที่ยวเรียน ไหนหนูลองขึ้นนี้ได้ไหม สมมุติว่าเราจะถอดเบาะออก ได้อยู่นะ
โอ้ย ลูกเขาก็ได้เนาะ
แต่ว่าคันเล็กๆแบบนั้นเขาไม่เอา เฮ้ยเล่น แต่ว่ามันสิลม
โอ้ยจะเป็นหานะ
ไปเอาคันนี้แหละ
เอาคันนี้แหละ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะก่อน
ขอบคุณค่ะ เอ้ย โอ้ถึงขั้นเอารถมาให้น้องดาวเจิมรถให้นะฮะ
น้อง
รถใหม่น้องข้าวหอม
เจิมเจิม โอ้กดกระดิ่ง
มองไม่เห็นเลยน้องดาวมองไม่เห็นเลย
เอาเจิม
เดี๋ยว
แล้วน้ำเปิดแฟลชยัง เปิดแล้วเปิดแฟลชยัง FC
เจิมเลยจะให้
รถข้าวหอมนะฮะ
เจิมให้รถข้าวหอมก่อนบุญ
หมูดาว หมูดาวจะเจิมรถให้ข้าวหอมนะฮะ เยอะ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 โอ้ย ไปหา
ต้องเจิมข้าวหอมแล้วข้าวหอมอยู่ข้างบนนี่
ข้าวหอมยืนข้างบนด้วย กิ๊ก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 ด้วยกิ๊กกิ๊ก
เคาะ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 หวยข้าวหอมหน่อยเคาะเคาะเคาะ
โอ้ยอย่าลงมาดิ เดี๋ยวให้ดาวเจิมให้มันจะได้มันหมาน
กิ๊กกิ๊กด้วยลูกโอ้สีชมพูเอฟเบลมากนะฮะ
เอาเจิมใหม่เร็ว
ใครเรียกสีนี่ใครเรียกสีเนี่ย
เจิม เจิมเจิมก่อน
กิ๊กกิ๊กด้วยลูก เอาหอมบีบแต่ด้วยปิ๊กปิ๊ก
บีบแต่ด้วยบีบแต่ด้วยบีบแต่ด้วย น้องดาวน้องดาว
โอ้
เอาบีบแต่ด้วย บีบแต่
แหมไม่ธรรมดานะฮะ FC
ไปโอ้รถคันนี้ขังเลยนี่
ขี่
เอาขี่ไปเลยขึ้นเลย
เดี๋ยวถ้าได้เอาเบาะลงให้ลูกเลย
ถอยถอยถอย
นี่นะฮะ
มันแล้ว
โอ้ยตามไฟแล้วป่ะนี่
โอ้ยตายเลย
อันนี้เดี๋ยวมาขอบคุณแม่ติ๋มก่อน เดี๋ยวหนูต้องนั่งเป็นพิตตี้หน้ารถด้วย
นั่งลงมา
หน้าบ้านดูไปขี่กล้องบนบ้าน
หนูต้องนั่งเป็นพิตตี้หน้ารถด้วยลูก
ขึ้นก่อนขึ้น
โอ้โหตื่นเต้นกับรถใหม่นะฮะ
ของฝากที่ไหนนะคะจากแม่
เอาจะบิดแล้วเหรอจะไปแล้วเหรอ
อื
อ๋อโอ้ไปแล้วไปแล้ว
ม ถอยก่อนถอยอย่าเพิ่งบิด
เดี๋ยวต้องไปหัดขี่สักคู่หนึ่งนะฮะ
จะกลับบ้านแล้ว
ว่าจักรยานเขาถีบได้
จะกลับบ้านแล้วนะ
อันนี้น่าก็น่าจะเหมือนกันนะฮะมันมีคันเล็กกว่านี้นะครับแต่ว่า กลัวเวลาน้องโตขึ้นมานะครับจะขี่ไปโรงเรียนไม่ได้นะครับ FC ก็เลยต้อง เอาคันใหญ่ๆนิดนึงฮะแต่เบาะกับแฮนด์ข้างหน้าสามารถปรับลงอีกได้นะครับ ฮะ โอ้โอ้คือไปแห้งแต่ปะนี่ โอ้โอ้ดิฟ
พอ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 
เบรกก่อนเบรกก่อนปิดกุญแจลูกปิดกุญแจด่วน
พอ
โอเคฮะ เดี๋ยว หนูปิดก่อนปิดก่อน ขอบคุณ
ขอบคุณก่อนค่ะขอบคุณค่ะก่อน
คุณแม่ติ๋มก่อน
ขอบคุณก่อน
โอ้ยดักบิดขอบคุณค่ะขอเสียงด้วยลูกปิ๊กปิ๊กด้วย
ปิ๊กปิ๊กด้วยปิ๊กปิ๊กเปิดปิ๊กปิ๊ก
ขอบคุณ โอ้โหเดี๋ยวข้าวหอม ขอบคุณแม่ติ๋มก่อนพูดด้วยขอบคุณแม่ติ๋มค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณแม่
ขอบคุณค่ะแม่
ขอบคุณที่รักหนู ขอบคุณที่รักหนู
เร็วๆ
ข้าขอ รีจักหนู
ขอบคุณสำหรับรถสกูตเตอร์นะจ๊ะ
ใครจะคุตเตอร์คะข้าขอตัวนี้ด้วย
โอ้ตื่นเต้นกับรถใหม่แสดงว่าคืนนี้ไม่นอนแน่นอนเลยนะฮะ น่าจะอยู่กันทั้งคืนนะครับสองแม่ลูก รับน้ำหนักได้นะครับรถคันนี้รับน้ำหนักได้120 กิโลนะฮะ ไปแล้วอุ้ย โอ้ยซื้อมาให้ลูกก็ซื้อมาให้แม่ ขอบคุณคุณแม่ติ๋มมากๆนะครับที่เอ็นดูน้องข้าวหอมนะครับก็
เอ๊
เป็นของขวัญเป็นรางวัลคนเก่งนะครับจากแม่ติ๋มสหรัฐอเมริกานะฮะ
ต้องปัดบ้านให้วอนด้วย
ทุกคุณเอามาขับข้างบนคุณก็ต้องปัดนะครับ ปัดกวาดให้เรียบร้อยโอ้ยไปไงเด็ก วันนี้หมูดาวก็ได้ทำการเจิมรถให้น้องข้าวหอมเรียบร้อยแล้วนะครับ เฮ้ย ดาวได้ท่าใหม่อีกแล้ว
เอาขวา ซ้ายขวา ซ้าย
เฮ้ย
ขวา ซ้ายขวาขวา ขวาขวาด้วย ซ้าย
โอ้ยจะใส่จะควรออกไป้เริ่มกระไดลูกไปเลยงง
โอ สุดอลังการ
เฮ้ยดีดีว่ะ
ทำไมต้องถอดโซ่บอจะต้องให้ลูกถอดโซ่เพราะว่าเขาไปชินกับการใช้โซ่การยก
ซ้ายขวากันเลยมัน บอก
โอ้
ไง
อันนี้คือเขาจะเดินโชว์แล้วนะครับ FC
ได้ค่ะพี่ปอได้ค่ะเดี๋ยวหนูถวายน้องดาวให้นะคะ
สักครู่นะฮะพ่อเรือนกำลัง
FC เพิ่นบ่ได้มีเวลามึงยังเป็น สดๆเลยนะครับสดๆไม่ได้ตัดต่อคลิปเลยนะครับ
ไม่ได้ตัดต่อนะคะ
เอา
คลิปสดๆนะคะไลฟ์สดเลย
เอานั่งลง นั่งลงนั่งลง
ค่ะคุณยายหนูแซวเล่นไปอย่างนั้นเลยค่ะสั่งมาเลยอาหารให้น้องดาวขนาดนี้กำลังพอดีค่ะ
นั่งลง นั่งลง ซ้าย ไม่เอายกงวง
อ้าว
ยกงวงยกงวงเอา
<laughs>
อย่าต้องให้ถือของก่อนเก็บบนยกงวงขึ้นเอาซ้ายขวาซ้ายเออซ้ายขวาเออเอาอีกเอาเออ
เฮ้ย มันจะไป ทายำแมงดาแล้วตัวนั้น <laughs> โอ้เบิดสุดท้ายลีเนาะดาวเนาะบ่จงให้ผู้อื่นเนี่ยโอ้ยตาย
เนาะพี่อุ้ยบอกว่าเอาผ้าน่ะไว้ให้ช้างเชือกอื่นบ้าง
เอานั่งลงนั่งลงนั่งลงเอาดีดีดีอย่าพลาดดิ
นี่คอยเบิ่งเมื่อกี้เคยจังสีน้ำไรนี่
นั่งลง
สลับขา
นั่งลงไม่เอา เดี๋ยวนะ
นั่งดีๆทำดีๆ
นั่งทำดีๆอย่าห่วงเล่นอย่าห่วงเล่น อ่ะนั่งลงเด้อถือกิ่งไม้ด้วยอ่ะ
สุดยอดจริงๆ
เก็บ
นะครับ
อ่ะนั่งลง
ไม่ธรรมดา
นั่งลงนั่งลง
อุ้ย
เออนั่งลง
อุ้ย
นั่งลงซ้าย ขวา ไม่เอาไม่ไม่เคาะไม่เคาะไม่เคาะไม่ท้าควรไม่ท้าควรจะหลงจะสับสน
เฮ้ย
บอถ้าน้องดาวมือว่างนะเพิ่นจะเคาะยังสั่นละอ่ะ
มือว่างเสียโคเลยเจ็บบนยกมือขึ้นนอนลงนอนลงนั่งลง
เก่งมากนะครับเก่งมาก
นั่งลงซ้ายเออขวา
เฮ้ย เฮ้ย
เออ
โอ้ย
โอ้ย
ซ้าย เออขวา ขวา
อือ
เออ
อุ้ยยกสูงหน่อยไหม
แน่นอนดี
<laughs> โอ
ใหญ่แน่นอน้
ย
ขนาดพ่อกับแม่ยังเหลือใจยังภาษายัง FC เราอยู่ไกลน่ะ
เนาะ ยกก่อนง่าเลยไหม
เฮาอยู่น้ำซุมือน่ะ
เจ็บ นั่งลงนั่งลงนั่งลงนั่ง
ได้ค่ะพี่
ซ้าย
เฮ้ย
อัน
ไม่เอาไม่เอา
เอาถีบเอาถีบแล้ว
มันต้องมีของถือด้วยเออ
เอานั่นถือแนวขันน่ะนะพอ
ขวา
น้องยังไม่เซียน
จับยกงวงซ้ายขวาเออไม่เอายก
จักสายจักขวอยู่ใส่ดอกพ่อเพิ่นก็ได้
เออซ้าย
บอกว่าถือขางจ้าเถื่อ
เออ วะ
ขวาเออ
เออ เออ หอยยกสูงแต่บัดนี้
ภูมิใจค่ะภูมิใจภูมิใจที่ลูกชายเก่งนะคะ
ไม่ต้องฝึกเลย
ไม่ต้องฝึกเลยแค่มีของจูง
โอ้เป็นเองเลยไหม ไม่ธรรมดานะครับ
เอา มาดิมามามาบุญ
หนึ่งในล้านนะครับ FC
เอา
นั่งลง
น้องดาว
นั่งลงนั่งลงนั่ง นั่งลงเออนั่งเออ
ไหนนั่งยังไงโอ้ฝ่าวนางฝ่าวยกเลย
เออ
เออ
เออ ไม่เอาไม่เอา จำได้
โอ้ย
โอ้ย
<laughs> จำได้ก็ตากวด
โอ้ยท่าดีจับดีครับ
เออ เก่งเก่ง
เออ
อ๋ออย่างล่ะ
โอ้ย
เสียงอะไรทำกัน
ไกล
ไปบ่ฮะ
อยากเข้ามอ <laughs> ก็เลยห้อง
มา เอามาเลยเอามานี่มานั่งลงนั่งลงบนนั่งลงไม่เอานั่งลงเออโชว์
หมูดาวจะโชว์แล้ว ไอ้ยไอ้ยเออ
ซ้ายขวาเอาบน
ซ้ายเอาขวาด้วยนั่นเพิ่นสิยากเพิ่นสิโยน
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
ของลงมือเพิ่นนะแล้วเพิ่นก็จะ
เอานั่งลงนั่งลงเอานั่งลงเอาเดี๋ยวพ่อให้กินเอานั่งลง
ไกลตะเลิ่นค่ะไกลตะเลิ่น
นั่งลง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ เอาขวา
เฮ้ยโอ้โหยกสูงมากครับ
เออ เออ
ยื้ออุ้ยนี่ท่านี่แหละ
เจ็บ
เออเออคิดดินกระเด็นนะฮะคิดดินกระเด็น
ขี้ดินกระเด็นเลย
เออ
พอแล้ว
แหม หมูดาวนี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับ FC แน่นอนดี
ทึ่งไหมทึ่งไหมพี่อุ้ยทึ่งไหม
โอ้ เผลอแค่2 วันนะฮะ เผลอ2 วันหมูดาวมีท่าใหม่อีกแล้ว FC ติดตามอีกแล้ว
โอ้ยเบิ่งพุ่งว่ะ
คักอีหลี
โอ้โห
นี่ก็ย่อมเพื่อนว่ะ
เนาะ
ย่อมย่อม
โอ้โอเคนะครับ FC เจอกันคลิปหน้านะฮะ
คุณยายก็เข้า